สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับวันนี้จะมาสรุปภาพรวมของการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกในบ้านเราให้ได้ฟังกันหลังจากที่มันสะเด็ดน้ำเต็มทีแล้วนะครับอาจจะยังไม่ร้อยของร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาเป็นว่ามันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละทั้งเรื่องของการยืนยันสนามแข่งขันและหลายสโมสรก็ confirm กับบริษัทไทยลีกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะไปใช้สนามไหนบ้างที่มันไม่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มวันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากระเบียบของทางสบคแต่พอมันดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับได้พูดคุยกับสบคเบื้องต้นผ่านทางกรมควบคุมโรคซึ่งก็มีทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่การกีฬาแห่งประเทศไทยคอยช่วยประสานด้วยก็เป็นว่าฟุตบอลได้กลับมาจัดการแข่งขันแน่ๆแหละครับในช่วงเดือนกันยายนไม่งั้นคงไม่มีการประชุมในวันนี้ออกมาล่าสุดตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้าผมเองก็เกาะติดตลอดแล้วก็ได้บทสรุปออกมาเล่าให้พวกเราฟังกันง่ายๆและก็เข้าใจแยกเป็นเด็กลีกพร้อมกับโปรแกรมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นและก็ข่าวดีที่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนั่นก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายใหม่ที่เป็นแบบ โอ ที ที หรือว่า Over the Top เนี่ยเข้าใจง่ายๆคือเจ้าของการถ่ายทอดช่องทางออนไลน์แล้วกัน ก็คือ ais play นะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกคุณต้องเตรียมตัวอย่างไรในการดูบอลช่วงที่ไม่สามารถเดินทางไปสนามได้ถ้าพร้อมแล้วนะครับก่อนจะไปคุยเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันฟุตบอลในบ้านเราเตรียมความพร้อมอย่างไรกับการที่จะรับมือกับการชมฟุตบอลกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปพูดกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของผลการประชุมสรุปออกมาแบบนี้ครับให้เข้าใจกันง่ายๆว่าฟุตบอลไทยลีกหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเลื่อนการแข่งขันวางคิวไว้คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมตอนแรกสุดเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยมาเจอสถานการณ์ของโควิดแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่สรุปเรื่องของสปอนเซอร์ด้วยแหละมันก็เลยต้องทำให้การประกาศการแข่งขันลีกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีความพร้อมเพียงพอพอคุยกันมาเรียบร้อยปิดสปอนเซอร์จบโตโยต้าเข้ามาสนับสนุนแล้วเนี่ยก็สามารถดำเนินการต่อกันได้รวมถึงผู้ให้การสนับสนุนเรื่องของการถ่ายทอดสดก็เริ่มมีความชัดเจนสมาคมก็เริ่มจะเดินงานจากการคุยกับสโมสรอย่างที่ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็เลื่อนมาสิบสามสิงหาก็เตะไม่ได้สุดท้ายเนี่ยนะครับจบที่วันที่สามกันยายนภาครัฐสั่งล็อกดาวน์นั่นเป็นอีกหนึ่งทางเราทราบดีอยู่แล้วครับว่าเราไม่สามารถฝ่าฝืนมาตรการได้แต่สุดท้ายยังไงเราต้องทำงานคู่ขนานเพื่อให้บอลมันกลับมาเตะได้ในรูปแบบที่ควรจะเป็นและไม่เดือดร้อนต่อประชาชนโดยทั่วไปกับการที่จะเป็นคลัสเตอร์ในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ฝ่ายจัดเองนะครับก็ไม่มีทางเลือกนะครับหลังจากที่เลื่อนโปรแกรมไปแล้วเนี่ยวางมติกันเลยว่าเดือนกันยาต้องกลับมาเตะคุยไปคุยมาพอได้ไฟเขียวจากสบค ก็เลยประชุมกันนะครับเป็นนั้นว่าวางคิวไว้เลยหนึ่งกันยายนฟุตบอลที่จะเริ่มรายการแรกก็คือฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพหรือว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกเดิมการเอาแชมป์ลีกอย่าง บีจี ปทุมมาเจอกับแชมป์บอลถ้วย เอฟ เอ คัพอย่างเชียงรายยูไนเต็ดก็จะเตะกันที่สนามสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่แนวทางในการจัดการแข่งขันเป็นอย่างไรเขาก็แบ่งออกเป็นสามระยะนะครับเริ่มต้นคือเดือนกันยายนนี่คือเฟสที่หนึ่งก็จะหลีกเลี่ยงการจัดการแข่งขันในพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือพื้นที่สีแดงเข้มนั่นแหละยี่สิบเก้าจังหวัดที่จัดไม่ได้ส่วนระยะสองเนี่ยถ้าเกิดมีการผ่อนปรนจากสบคแล้วก็คาดว่าเดือนตุลาคมอาจจะดีขึ้นนะครับอันนี้คือแผนในการคาดการณ์แต่อาจจะสามารถจัดการแข่งขันในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดได้บ้างโดยประเมินสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดส่วนเฟสที่สามเดือนพฤศจิกายนก็มองกันแบบเดือนต่อเดือนก็จะจัดการแข่งขันแบบจำกัดผู้ชมในพื้นที่แล้วก็ลดระดับการควบคุมเท่ากับว่าระยะสามเนี่ยถ้ามองกันไว้ก็คือพฤศจิกายนแฟนบอลอาจจะเข้าสนามได้อีกครั้งหนึ่งแต่เน้นนะครับว่าอาจจะไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดในบ้านเราจะดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากนี้อันนี้ต้องประเมินสถานการณ์ของบ้านเมืองณปัจจุบันด้วยคราวนี้มาดูเรื่องของการประกบคู่การแข่งขันก่อนก็คงต้องมองแบบเดือนต่อเดือนครับเอาให้รอดเดือนกันยายนนี้ก่อนเพราะว่ามันมีเกณฑ์ในการที่จะประกบคู่การแข่งขันอยู่แล้วคือหนึ่งทีมเจ้าบ้านที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยให้ปรับโปรแกรมออกไปเยือนก่อนได้ไหมลองคุยกับทีมเยือนก่อนว่าพร้อมจะเล่นเป็นเจ้าบ้านไหมซึ่งก็มีบางทีมที่เห็นควรเห็นชอบและก็สามารถจะปรับกันได้ส่วนข้อสองครับทีมเจ้าบ้านและทีมเยือนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มยี่สิบเก้าจังหวัดที่มีการประกาศของสบคเนี่ยอันเนี้ยไม่สามารถที่จะเตะในบ้านได้แล้วคุณต้องไปหาสนามทางเลือกอื่นที่มีมาตรฐานแล้วก็ผ่าน club licensing ในเกณฑ์เดียวกับทีมอื่นๆอย่างเช่นบางทีมในไทยลีกสองที่เคยขึ้นไทยลีกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีจุดตั้งกล้องถ่ายทอดสดตรงนั้นนะถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้เป็นเกณฑ์ในการประเมินด้วยเนื่องจากหลายสนามต้องใช้ในการถ่ายทอดสดกลับมาให้กับพวกเราได้ดูกันข้อสามครับทีมเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงแล้วก็สีส้มซึ่งมันยังไม่ถือว่าห้ามจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะครับก็จัดตามปกติไปฉะนั้นสนามที่สามารถจัดการแข่งขันได้ณขนาดนี้นะครับไม่รวมในยี่สิบเก้าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยรวมแล้วถ้าในไทยลีกหนึ่งเนี่ยเก้าสนามมีห้าสนามจากห้าทีมที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มก็จัดได้แล้วก็หาอีกสี่สนามมาเพิ่มเติมซึ่งไอ้สนามที่อยู่ในห้าสนามที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็สามารถที่จะไปให้บางทีมใช้ร่วมกันได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันเอาเป็นว่าหนึ่งเดือนกันยายนนี้เนี่ยเอาให้รอดกันไปก่อนผมว่าคอกมาเป็นสนามแล้วก็เป็นชื่อทีมที่ใช้ confirm ณขณะนี้มาก่อนนะครับล่าสุดจากที่ประชุมเนี่ยออกมาดังนี้ครับสนามที่หนึ่งช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ทีมที่ใช้คือบุรีรัมย์แล้วก็การท่าเรือสองเขากระโดงครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ทีมที่ใช้เนี่ยก็จะมี พี ที ประจวบนครราชสีมาแล้วก็สุพรรณบุรี สนามที่สามอบจ.ขอนแก่นทีมที่ใช้คือขอนแก่นยูไนเต็ดอันนี้เขาก็ผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มสนามที่สี่พิชยสเตเดียมจังหวัดหนองบัวลำพูทีมที่ใช้ก็คือหนองบัวลำพูอยู่แล้วนะครับและก็มี บีจี ปทุมไปด้วยสนามที่ห้าคือสิงห์สเตเดียมจังหวัดเชียงรายก็เป็นเจ้าบ้านเชียงรายอยู่แล้วไม่มีทีมอื่นไปร่วมใช้สนามที่หกสนามสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่ทีมที่ใช้เนี่ยมีเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วก็ทรูแบงคอกไปแจมด้วยสนามที่เจ็ดเขาพลองสเตเดียมจังหวัดชัยนาททีมที่ใช้มีเมืองทองสมุทรปราการซิตี้แล้วก็ประจวบมาแจมด้วยเนื่องจากว่าโปรแกรมในหนึ่งเดือนกันยายนเนี่ยบางสนามมันชนกันทีมที่เขาสามารถจะย้ายไปใช้สองสนามได้เนี่ยเขาก็แจ้งไว้ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูในโปรแกรมของไทยลีกที่เขาประกาศไว้ดีกว่าเราไปโหลดดูเอาจะเห็นภาพชัดเจนส่วนอีกหนึ่งทีมที่ใช้เขาพลองคือโปลิสเทโรสนามที่แปดสนามกีฬาจังหวัดตราดทีมที่ใช้คือชลบุรี เอฟ ซี สนามที่เก้าซึ่งผ่านเกณฑ์อยู่แล้วของไทยลีกก็คือทะเลหลวงสเตเดียมของสุโขทัยตอนนี้ยังไม่ได้มีการ confirm ไปใช้งานแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวมันต้องสลับสับเปลี่ยนโปรแกรมกันหน้างานแน่เนื่องจากว่าไทยลีกสองก็เตะเหมือนกันและสนามที่ผ่านเกณฑ์ณเวลานี้นะครับมันก็มีไม่กี่สนามหรอกที่ไม่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มจากเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยมันมียี่สิบเก้าจังหวัดที่ตอนนี้เนี่ยจัดการแข่งขันกีฬาไม่ได้ส่วนไทยลีกสองสนามที่ออกมาทั้งหมดมีอยู่สิบสี่สนามนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังครับไทยลีกสองสนามที่หนึ่งคือห้วยม้าสเตเดียมจังหวัดแพร่ทีมที่ใช้ก็คือแพร่เจ้าบ้านอยู่แล้วสองสนามเทศบาลนครเชียงใหม่ทีมที่ใช้ก็คือเชียงใหม่ เอฟ ซี สนามที่สามสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางทีมที่ใช้ก็คือลำปาง เอฟ ซี สนามที่สี่สนามอบจ.ลำพูนหรือว่าแม่กวงสเตเดียมทีมที่ใช้ก็คือลำพูนวอริเออร์สนามที่ห้าสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดอุดรธานีก็คือเจ้าบ้านอุดรธานี เอฟ ซี ใช้สนามที่หกศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษอันนี้ยังไม่มีใครใช้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยศรีสะเกษอยู่ในไทยลีกสองและก็ตกชั้นลงไปเอาเป็นว่า mark ไว้ก่อนว่าใช้ได้ส่วนใครจะมาใช้ก็ไปดูตามโปรแกรมเผื่อสนามไหนติดก็สามารถโยกมาใช้ที่นี่ได้เหมือนกันสนามที่เจ็ดสนามกีฬากลางจังหวัดระนองทีมที่ใช้ก็คือแกรนด์อันดามันระนองและก็สนามที่แปดทะเลหลวงสเตเดียมเจ้าบ้านสุโขทัยอยู่แล้วครับสนามที่เก้าเขาพลองสเตเดียมก็คือชัยนาทใช้งานสนามที่สิบสนามกีฬากลางจังหวัดตราดก็จะมีตราด เอฟ ซี กับระยอง เอฟ ซี ที่มาใช้งานร่วมสนามที่สิบเอ็ดพิจิตรสเตเดียมอันนี้ยังไม่มีทีมขอใช้งานแต่ผ่านเกณฑ์สามารถมาใช้ได้เช่นเดียวกับสนามที่สิบสองที่จังหวัดเชียงรายสนามกีฬากลางนะครับยังไม่มีทีมขอใช้งานและสนามสิบสามสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีอันนี้ก็ไม่มีทีมขอใช้งานเหมือนกันนะครับและสนามที่สิบสี่สนามกกทจังหวัดอุดรธานียังไม่มีทีมขอใช้งานเหมือนกันอันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังคือสนามที่มีการ confirm ว่าผ่านเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดการแข่งขันไทยลีกหนึ่งและสองได้และสามารถตั้งกล้องถ่ายทอดสด ได้โดยที่ไม่มีปัญหาสำหรับการจัดการแข่งขันในทุกภาคส่วนนะครับส่วนทีมไหนที่ผมบอกไปแล้วว่าใช้ได้ส่วนใหญ่ไทยลีกสองเนี่ยก็จะเป็นทีมเจ้าบ้านของเขาอยู่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม แต่ว่าไทยลีกหนึ่งเนี่ยจะโดนปัญหาเยอะหน่อยเพราะว่าหลายทีมอยู่ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเดี๋ยวก็จะรอสรุปสนามเพราะว่าบางทีมเนี่ยยังไม่ได้ confirm อย่างไทยลีกสองเนี่ยนะครับก็มีหลายทีมเหมือนกันที่รอยืนยันสนามอยู่ว่าจะไปใช้ที่ไหนตัวอย่างก็เช่นเมืองกาญยูไนเต็ดซึ่งไปขอใช้เขาพลองสเตเดียมเนี่ยก็ชนกันอยู่ราชนาวีขอใช้สนามเขาพลองก็ชนอีกเหมือนกันส่วนนครปฐมยังไม่ยืนยันราชประชายังนะครับคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดอยุธยายูไนเต็ดและก็เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เดี๋ยวก็คงจะรอสรุปความชัดเจนอีกทีหนึ่งเพราะว่าโปรแกรมตอนนี้มันวางเอาไว้แล้วหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับมีใครเจอใครเนี่ยครบถ้วนแต่ว่าสนามเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าแต่ละสโมสรเนี่ยสามารถที่จะจัดวางโปรแกรมกันได้อย่างไรบ้างเอาเป็นว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานแบบนี้ร่วมกันไม่ได้แก้ปัญหาร่วมกันไม่ได้เตะหรอกครับสิ้นปีนี้เพราะคุณจะบอกโควิดมันก็อยู่แบบนี้ตลอดไปแหละมันไม่ได้หายไปง่ายๆแต่ภาคธุรกิจกีฬาวันนี้มีสัญญาณดีแล้วครับว่าสามารถที่จะกลับมาจัดการแข่งขันกันได้มันต้องกระตุ้นกันหน่อยมันต้องวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยนะครับไม่งั้นก็จะไม่เห็นถึงปัญหาอีกหนึ่งประเด็นน่าติดตามนะครับก็คือเรื่องของเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดมันก็มีข่าวไล่ๆกันมาเหมือนกันสุดท้ายความคืบหน้าชัดเจนเนี่ยที่รอคอยกันมายาวนานผมบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆเนี่ยเขาจบดีลกันไปสักพักแล้วแหละเมื่อจบโอลิมปิกเกมส์ ทาง ais play เขาก็ประกาศตัวออกมาจนได้ว่าเขาเนี่ยได้รับผิดชอบในการดูแลการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยทุกระดับผ่านช่องทางออนไลน์ของแอปพลิเคชัน ais play ก็เน้นย้ำนะครับว่าเฉพาะซีซั่นนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นถ่ายเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลก่อนแล้วก็จะดูได้เลยทั้งไทยลีกหนึ่ง สอง และก็สามรวมถึงบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพรวมถึงฟุตบอลทีมชาติไทยและฟุตซอลทีมชาติไทยหลายคนก็เห็นข้อความกันแล้วว่าเป็นการดูฟรีแต่เป็นอย่างนี้นะครับการดูฟรีมันก็ต้องดูได้ส่วนหนึ่งผมไม่เชื่อว่าดูฟรีได้ทั้งหมดเพราะของฟรีไม่มีในโลกเขาเอาเงินจ่ายครับไม่ใช่เอาใบไม้ไปจ่ายฉะนั้นเราต้องเข้าใจกันใหม่นะครับว่าการเข้ามาของ เอ ไอ เอส เนี่ยเขาก็อยากเห็นเหมือนกันว่าหนึ่งปีของแฟนคลับฟุตบอลไทยเนี่ยมันเหนียวแน่นขนาดไหนและถ้าเกิดต้องพร้อมจ่าย เพื่อจะช่วยวงการฟุตบอลไทยในสถานการณ์ที่สโมสรจัดการแข่งขันได้แต่ไม่มีคนดูเข้าสนามไม่มีเงินจากค่าขายของที่ระลึกต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกๆเกมเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง เขาต้องได้ค่าลิขสิทธิ์นะครับซึ่งค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดวันนี้เนี่ยถ้ามองยี่สิบล้านบาทเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับแต่มันทำให้อยู่ได้ ก็เอาเป็นว่าณวันนี้เนี่ยการเข้ามาของ เอ เอส เขาก็วัดเหมือนกันนะครับว่าหนึ่งปีเนี่ยเขาพอที่จะได้ benefit กลับมาสักเท่าไหร่มี income เข้ามาพอสมควรหรือเปล่าเพื่อที่จะได้ไปต่อแฟนบอลไทยก็ต้องทำความเข้าใจนะครับผมเชื่อว่า เอ เอส เขาก็พยายามที่จะดูแพ็กเกจที่มันสามารถดูแล้วไม่กระทบกับแฟนบอลส่วนปัญหาเนี่ยผมเคยทำไว้ใน Facebook นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูบอลเนี่ยคุณอยากเสียเงินเท่าไหร่อยากให้จ่ายราคาเท่าไหร่มันก็มีหลายข้อความที่เฮ้ยผมอ่านแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ผมก็เคยเจอเพราะว่าผมก็เคยดูแอปพลิเคชันต่างๆแล้วเจอปัญหาเดียวกันครับบางทีสัญญาณมันกระตุกภาพมันช้าภาพมันค้างอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนภาษาอะไรยังไงอันเนี้ยเดี๋ยวผมเชื่อว่าเขาก็ไปปรับเอา หรือมีอีกทางนึงคือเราเองก็ต้องปรับตัวกันด้วยนะครับของฟรีมันมีให้ดูแน่เพราะว่ามันก็เป็นเงื่อนไขที่ควรจะทำให้คนทั่วไปได้เห็นว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเฮ้ยมันก็น่าดูนะมันสนุกนะนั่นคือฐานคนใหม่ๆส่วนฐานคนเก่าอย่างเราเนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่ต้องสนับสนุนครับอย่างน้อยคุณดูผ่านฟรีทีวีบางคู่ก็ยังดีแล้วคุณก็มาอุดหนุนด้วย อีกหนึ่งช่องทางเพื่อเอาเงินคืนสู่สโมสรขอเลยนะครับว่ารณรงค์ว่าอย่าไปดูผ่านพวกเว็บเถื่อนลิงก์เถื่อนต่างๆแต่มันมีอยู่แล้วแหละผมเชื่อว่าเขาก็ต้องหาวิธีการในการป้องกันแต่มันป้องกันค่อนข้างจะยากฉะนั้นหนึ่งซีซั่นนี้ก็ชี้ชะตาบอลไทยเหมือนกันว่าทุกฝ่ายสมาคมสโมสรนักเตะเนี่ยเป็นมืออาชีพแล้วแฟนบอลล่ะครับกล้าหรือเปล่าที่จะคืนเงินส่วนหนึ่งเพื่อช่วยวงการฟุตบอลไทยบ้างในช่วงที่ไปดูในสนามไม่ได้และก็ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องช่วยกันแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยสมาคมกับ เอ เอส เนี่ยเขาก็จะสรุปแพ็กเกจออกมาจริงๆเนี่ย เอ เอส เนี่ยเขาคงมีในใจแล้วแหละครับว่าตัวเลขมันจะออกมากี่บาทแต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องเช็ค feedback จากแฟนบอลเหมือนกันแฟนฟุตบอลไทยกับแฟนฟุตบอลนอกเนี่ยนะครับคือฐานการดูบอลเนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บางคนดูบอลไทยไม่ดูบอลนอกบางคนดูบอลนอกไม่ดูบอลไทยบางคนดูสองอย่างแต่ก็เน้นวิธีการดูฟรีเป็นหลักเอาถ้าจะหาจุดกึ่งกลางตรงนี้ครับให้สามารถที่จะจ่ายเงินสเปนเงินนิดหน่อยเพื่อช่วยวงการฟุตบอลไทยเนี่ยมันควรจะเป็นราคาแพ็กเกจกี่บาทก็ฝากทาง เอ เอส เนี่ยไปช่วยประเมินออกมาแล้วกันและผมเชื่อว่ามันน่าจะมีจุดที่เหมาะสมในราคาที่จ่ายได้ในแบบที่เป็นแพ็กเกจที่ คนอีกกลุ่มหนึ่งสามารถที่จะดูและ happy และคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มรากหญ้าเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเพื่อช่วยวงการฟุตบอลไทยได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมว่าวันนี้เอาเงินฐานกว้างไว้ดีกว่ารวมกันคนละสิบ ยี่สิบบาทหรือว่า สามสิบ สี่สิบบาทหลายๆคนมันก็หลายตังค์เหมือนกันซึ่งหวังว่าจะไม่เป็นแพ็กเกจที่ทำร้ายคนหาเช้ากินค่ำจนเกินไปเพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาได้ ผมก็เชื่อว่าฟุตบอลคือกีฬาของคนรากหญ้า คนร่ำคนรวยเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่ากับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ของวงการฟุตบอลไทยลีกบ้านเราและถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้อย่างน้อยนะครับดูฟรีบวกกับจ่ายเงินนิดหน่อยเพื่อให้ได้ดูครบเนี่ย เมื่อมันมีฐานคนที่พร้อมจะเสียเงินและเข้าใจมากขึ้นว่าของฟรีมันก็มีแต่ของดีมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายพฤติกรรมการดูฟรีมันก็จะค่อยๆเลือนหายไป มันก็จะถูกแปลเปลี่ยนปรับตัวเข้าสู่การดูบอลแบบ พี พี วี หรือว่า Pay per View ก็คือการจ่ายเงินดู ซึ่งผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในบ้านเราเร็วๆนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่ทำให้คนที่เข้ามาประมูลนั้นสามารถที่จะได้กำไรคืนทุนแต่อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะชี้วัดตรงนี้ครับว่าหนึ่งฤดูกาลยิ่งแฟนบอลยังเข้าสนามไม่ได้ในช่วงแรกๆเนี่ยการจ่ายเงินเพื่อดูฟุตบอลมันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่าลืมแลกเปลี่ยนกันนะครับประเด็นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็คุณแสดงความดีใจคอมเมนต์มาหน่อยว่าบอลไทยจะได้กลับมาเตะแล้วมีบอลให้ดูในช่วงโควิดระบาดแบบนี้มันก็อาจทำให้พวกเรานั้นสุขใจได้เหมือนกันสำหรับคนกีฬาที่อยากจะเตะบอลก็ไม่ได้เตะออกกำลังกายก็ออกไม่ได้จะไปดูบอลที่สนามก็ดูไม่ได้แต่วันนี้ได้ดูผ่านทั้งช่องทางฟรีทีวี และก็ช่องทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วหายห่วงไปเยอะกับวงการฟุตบอลไทยนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้สองช่องทางเหมือนเดิม YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนและก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราสวัสดีครับ